ไม่มีช่างแต่งหน้า ไม่มี ไม่มีกระทั่งแบบ เงินที่จะแบบจ้างช่างแต่งหน้าทุกคน
Unshuka ita unshuka amo unshuka ita unshuka amo unshuka ita unshuka amo.
และหลังจากที่โนได้เป็น Pretty MC ระยะเวลามานานพอสมควรนะคะ เริ่มมีข่าวดีค่ะ โนได้ข่าวจาก Facebook ว่านิตยสาร Miss Maxim เขาได้ประกาศหาผู้ประกวดค่ะ ใช่แล้วค่ะ โนก็เลยรีบลงสมัครทันทีเลยค่ะ และการเข้าประกวดครั้งนั้นนะคะ โนก็ต้องขึ้นมากรุงเทพเพื่อสมัครค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าการขึ้นมาประกวดค่ะ โนนั่งรถไฟมานะคะ จากสุราษฎร์มากรุงเทพค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเครื่องบินโนยังไม่เคยขึ้นยังไม่กล้าขึ้นเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าแบบราคามันแพงมากเลย แล้วก็รถทัวร์ก็แบบกลัวอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ ก็เลยตัดสินใจขึ้นรถไฟมาประกวดค่ะ ซึ่งตอนประกวดครั้งนั้นนะคะ จะบอกว่าท้อในตอนแรกนะคะ เพราะว่าการประกวดเนี่ยมันมีสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกค่ะก็คือต้องถ่ายรูปเพื่อให้คณะกรรมการดูก่อนว่าใครผ่านเข้ารอบในการขึ้นเวทีบ้าง สรุปว่าโนผ่านเข้ารอบค่ะ แต่โนได้เป็นตัวสำรองค่ะ คือคนที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยจะเป็น ห้าสิบ คนนะคะ ส่วนคนที่ได้เป็นตัวสำรองอ่ะคือคนที่ ห้าสิบเอ็ด ถึง หกสิบ นั่นเองค่ะ และโนก็เป็นหนึ่งในสิบคนนั้นค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะโนก็กลับมาที่ใต้ก็ปรึกษาใครหลายๆคนค่ะ เขาก็คิดกันนะคะว่าแบบเออตัวสำรองแล้วแล้วไปประกวดแล้วมันจะเข้ารอบเหรอ ทุกคนก็เอออยากไปประกวดเลย เพราะว่าอาจจะเสียวเที่ยวก็ได้นะ อาจจะไปแบบเป็นตัวประกอบของเขาก็ได้ แล้วโนก็คิดแบบนั้นค่ะทุกคน แต่คิดไปคิดมาด้วยความเป็นตัวเราอะเราจะต้องเป็นคนที่แบบทำอะไรต้องสุดเว้ย ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ เอาวะ ถ้าแพ้ ถ้าไม่เข้ารอบไม่เป็นไร ขอให้ได้ลองแล้วกัน ก็เลยตัดสินใจไปประกวดรอบสองค่ะ ซึ่งการประกวดรอบสองนะคะ เป็นการประกวดขึ้นเวทีค่ะทุกคน เราก็ต้องกักตัว เอ้ย ไปกักตัว ไปเก็บตัวนู่นนี่นั่นนะคะ ไปเดินแบบค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะแบบนมแบบสะบึ้มมากเลยค่ะ แล้วสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถอดใจอยู่แล้วแหละ แต่เอาวะ มาแล้วก็ต้องสู้ แล้วก็มีพี่สาวที่อยู่กรุงเทพเขาคอยให้กำลังใจด้วยนะคะ เพราะว่าโนมีพี่สาวลูกพี่ลูกน้องที่คอยดูแลค่ะ เวลาโนขึ้นมากรุงเทพนะคะ ซึ่งคนนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้ โนรักมากๆเลยค่ะ จะอยู่ทุกช่วงที่แบบโนท้อหรือว่าโนอยากจะทำอะไรสักอย่างเขาจะคอย support โนทุกอย่างเลย พูดแล้วจะร้อง <coughs> โอเค <coughs> แล้วก็ตอนประกวดนะคะ ทุกคนก็มีช่างแต่งหน้าหมดเลย โนเป็นคนเดียวอะทุกคนที่แบบ ไม่มีช่างแต่งหน้า ไม่มี ไม่มีกระทั่งแบบ เงินที่แบบจ้างช่างแต่งหน้าทุกคนก็เลย ตอนนั้นก็ท้อมากเลยนะแบบ พอเขารวมตัวนะช่างแต่งหน้ากันอะคือทุกคนจะแบบมีช่างแต่งหน้าคู่ใจอะเออ แต่โนเดินเข้าไปแบบ มาตัวคนเดียวเลย แล้วก็ให้พี่สาวรอด้านนอกนะคะ แล้วโนก็ไปนั่งมุมหนึ่ง เพื่อที่จะแต่งหน้าตัวเอง แต่ก็ผ่านมาได้ค่ะ แต่ว่าพอนึกไปถึงช่วงนั้นแล้วก็เออขอบคุณตัวเองที่แบบสู้อีกครั้งหนึ่ง อืม แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าตัวเองจะติดหนึ่งในยี่สิบ แล้วก็ได้เซ็นสัญญาเป็นมิสแม็กซิมค่ะ ก็สรุปว่าโนเนี่ย ได้นามสกุลแม็กซิมมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตอนนั้นนะคะ ก็ขอบคุณแม่น็อตมากๆเลยค่ะ ที่ไปอบรมเรื่องการเดินเรื่องแบบ inner อะไรต่างๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าที่ใต้เนี่ยเป็นที่ฮือฮามากเลยค่ะ เพราะว่าการเป็นแม็กซิมที่ใต้เป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วก็มีน้อยมากที่จะได้เป็นแม็กซิมค่ะ มีคนอยากติดตามโนเยอะมากว่าทำยังไงถึงจะได้เป็นแม็กซิมนู่นนี่นั่นเป็นที่ฮือฮามากเลยอะค่ะ การที่ได้นามสกุลแม็กซิมนะคะ ก็ทำให้โนเนี่ยได้มีงานต่างๆเข้ามาเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นงานเดินแบบงานพริตตี้หรืองาน เอ็ม ซี ต่างๆนะคะ แล้วก็ที่มีมาเยอะมากนั่นก็คืองานถ่ายแบบค่ะ พอมีงานเยอะแล้วเนี่ยโนก็เริ่มแบบมีงานที่กรุงเทพเข้ามา ทางแม็กซิมเนี่ยก็เรียกไปถ่ายแบบบ้างนะคะ แล้วก็มีงานที่กรุงเทพบ้างประปรายค่ะ แล้วก็เริ่มได้งานในมอเตอร์โชว์ค่ะ และหลังจากที่โนเนี่ยได้มีงานมอเตอร์โชว์นะคะ แล้วก็หมดสัญญาแม็กซิมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โนก็ได้รับงานถ่ายทริปค่ะ นั่นก็คือถ่ายภาพกับช่างภาพหลายๆคนรวมกันครั้งเดียวประมาณสามชั่วโมงนั่นเองค่ะ ก็รับมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เจอพี่คนนึงค่ะ ชื่อพี่โทนี่ ซึ่งพี่โทนี่เนี่ยก็เป็นช่างภาพ เรียกได้ว่าเกือบจะเป็นช่างภาพประจำตัวโนได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาถ่ายรูปให้โนตลอดเลยค่ะทุกคน แล้วก็เป็นพี่ที่ support ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยแต่งรูปสวยด้วยนะคะ และหลังจากนั้นค่ะรูปโนก็แบบว่าเริ่มกระจายทั่ว Facebook นะคะ ก็ได้ไปอยู่ในเพจคับอีแล้วก็เพจต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งขอบคุณเพจคับอีแล้วก็เพจต่างๆด้วยค่ะ ที่แบบคอยลงรูปโนนะคะ ที่ทำให้ยอด Follow ของโนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ช่างภาพทุกคนนะคะ ลงรูปโนบ่อยๆนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปกับโนบ่อยๆ แล้วก็พอลง Facebook แล้วเนี่ยก็ทำให้มีคนรู้จักโนเพิ่มมากขึ้นค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเรามีรายการต่างๆติดต่อเข้ามานะคะ โนก็ได้ไปทำงานที่หนึ่งค่ะ เป็นบูธ Kenwood บูธเครื่องเสียงนะคะ ก็ได้เจอเพื่อนๆพริตตี้อ่ะประมาณ ห้า คน ซึ่งน่ารักกันมาก ดูแลกันดีมากๆ และหนึ่งในนั้นก็คือกี้ก้าวค่ะ ซึ่งกี้ก้าวเนี่ยจะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยฮอตมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณก้าวด้วยค่ะ ที่ทำให้หลายๆคนแบบได้รู้จักโนด้วยนะคะแต่ว่าช่วงหลังๆมานี้เนี่ยโนกับก้าวก็ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ แต่ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะคะ คือพูดง่ายๆว่าหลังโควิดเนี่ยทุกคนก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยได้พบปะกันเท่าไหร่ นานๆทีนะคะถึงจะได้มาเจอกันค่ะ จนมาถึงตอนนี้ค่ะ ที่โนได้เป็นทั้ง pretty MC และนางแบบค่ะ ที่ขาดไม่ได้ที่ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ นั่นก็คือ เอฟ ซี แล้วก็ทุกคนที่ติดตามโนนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่มีทุกคนนะคะก็ไม่มีโนเหมือนกัน อาจจะพูดแบบน้ำเน่าแต่จากใจจริงๆค่ะ จริงๆเลยอ่ะ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีโนวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยสนับสนุนโนนะคะ โนเนี่ยหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายๆคนนะคะที่อยากจะเดินเส้นทาง Pretty เอ็ม ซี หรือว่านางแบบนะคะสำหรับใครที่บอกว่าคิดว่าตัวเองไม่มีต้นทุนอะไรเลยนะคะ อย่าได้แคร์ค่ะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ ซึ่งการติด top ยี่สิบ Miss Maxim ในครั้งนั้นค่ะ มันก็ทำให้โนมีข้อคิดประจำตัวขึ้นมาเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่า impossible is nothing ค่ะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ มันก็เลยเป็นคำติดตัวโนมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดที่ไหนถามโนว่ามีคติประจำตัวเป็นอะไร โนจะเขียนไปเลยค่ะ impossible is nothing และนี่ค่ะก็คือคติประจำตัวของโนค่ะ และนี่นะคะก็คือความเป็นมาในการเป็น Pretty เอ็ม ซี และนางแบบของโนค่ะ จะบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยการเดินเส้นทางนี้มันมันมีอะไรอีกเยอะแยะยิบย่อยมากมายเลยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะโนก็มาสรุปให้ฟังนะคะ อย่าลืมค่ะทุกคน impossible is nothing ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ